ฮะ เราป้าลูกไม่นอนอ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ ค่ะคุยเลย คุย คุย ป้า ตั้งแต่แปดโมง หนูนอนไปนุดๆหน่อยๆเองป้า เนี่ยแม่กลับมาหนูก็เคลิ้มหลับไป วางหนูก็ตื่น หนูเซียนแล้วป้า ตอนเนี้ยหนูยังไม่นอนเลยป้าดูหนูจี้ หนูรอป้านะป้าเมื่อไหร่มาเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหมครับขุนพลนะ อืมฮะ มาแล้ว อ่า ค่ะอืมอืม ขุนพล เอ๊ เอ๊ ป้าอยู่ไหน ป้าอยู่ไหนลูก ป้าอยู่ไหน ป้าอยู่ไหน ฮะ ฮะ ชื่อ